คำคมสั้นๆที่ชาญฉลาดเกี่ยวกับชีวิต Eorge Bernard Shaw ชีวิตไม่ได้เกี่ยวกับการค้นหาตัวเอง ชีวิตคือการสร้างตัวเองขึ้นมา Eleanor Roosevelt: คุณต้องทำในสิ่งที่คุณคิดว่าทำไม่ได้ Frank Lloyd Wright: ความจริงสำคัญกว่าข้อเท็จจริง Mother Teresa ถ้าคุณตัดสินคนอื่นคุณไม่มีเวลาที่จะรักพวกเขา Lucille Ball รักตัวเองก่อนแล้วทุกอย่างจะลงตัว Stephen Colbert ความฝันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ หากเราทุกคนยึดมั่นกับความฝันแรกโลก จะเต็มไปด้วยคาวบอยและเจ้าหญิง Oprah Winfrey ความล้มเหลวเป็นอีกก้าวหนึ่งสู่ความยิ่งใหญ่ Stephen Hawking จงอยากรู้อยากเห็น Mother Teresa ถ้าคุณไม่สามารถเลี้ยงคนได้ร้อยคนก็เลี้ยงแค่คนคนเดียว วิลเลียม เชกสเปียร์ รักทุกคนเชื่อใจบางคน มิเชล โอบามา ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณหาเงินได้มากแค่ไหน แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณสร้างความแตกต่างให้คนอื่นในชีวิตได้มากแค่ไหน เวนเกรสกี้ คุณจะพลาดโอกาสดีๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กาเบรียล กิฟฟอร์ด จงกล้าหาญจงทำเต็มที่ แมเดลีน ออนไบร ความเป็นผู้นำที่แท้จริง มาจากการตระหนักว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องก้าวข้ามการรอคอยที่จะทำ เบบรูธ อย่าปล่อยให้ความกลัวที่จะพลาดโอกาสมาขัดขวางคุณ เซเนกา โชคคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อการเตรียมตัวพบกับโอกาส แอนนาควินเดิน อย่าสับสนระหว่างสองสิ่งนี้ ชีวิตของคุณและงานของคุณอย่างที่สอง เป็นเพียงส่วนหนึ่งของอย่างแรกเท่านั้น โทมัส เจฟเฟอร์สัน ผู้ที่รู้ดีที่สุดจะรู้ว่าตนเองรู้น้อยแค่ไหน ดอลลี่ พาร์ตัน หากคุณต้องการสายรุ้งคุณต้องอดทนกับสายฝน ฟรานซิส เดวิด เราไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกันเพื่อที่จะรักเหมือนกัน จอห์น ควินซี อดัม หากการกระทำของคุณเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นฝันมากขึ้น เรียนรู้มากขึ้นทำมากขึ้น และเป็นมากขึ้นคุณคือผู้นำ มายาแองเจลู ผู้คนจะลืมสิ่งที่คุณพูดผู้คนจะลืมสิ่งที่คุณทำ แต่ผู้คนจะไม่มีวันลืมว่าคุณทำให้พวกเขารู้สึกอย่างไร มัลคอม เอ็กซ์ หากคุณไม่ยืนหยัดเพื่อสิ่งใดคุณก็จะล้มเลิกความตั้งใจ ฮิลลารี คลินตัน ทุกช่วงเวลาที่เสียไปโดยเปล่าประโยชน์ในการมองย้อนกลับไปทำให้เราไม่ก้าวไปข้างหน้า โทมัส เอ เอดิสัน ความล้มเหลวในชีวิตหลายครั้งเกิดจากคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองเกือบจะประสบความสำเร็จแล้ว เมื่อพวกเขายอมแพ้ เคที่คูริก คุณไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ และคุณไม่สามารถทำให้ทุกคนชอบคุณได้ จอห์น บอนโจวี ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นทุกวันเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับปาฏิหาริย์แล้วคุณจะเห็นมันอยู่รอบตัวคุณ Eleanor Roosevelt ทำสิ่งหนึ่งทุกวันที่ทำให้คุณกลัว ทีน่าเฟย์ ไม่มีความผิดพลาดมีเพียงโอกาส ฟรานซิส เบคอน คำถามที่รอบคอบคือครึ่งหนึ่งของความฉลาด เชอริล แซนเบิร์ก ถ้าคุณได้รับข้อเสนอให้นั่งบนจรวดอย่าถามว่านั่งตรงไหน ขึ้นไปเลย Eleanor Roosevelt จำไว้ว่าไม่มีใครทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าได้หากไม่ได้รับความยินยอมจากคุณ ฟลอเรนซ์ไนติงเกล ฉันคิดว่าความสำเร็จของฉันมาจากสิ่งนี้ ฉันไม่เคยให้หรือรับข้อแก้ตัวใดๆ เอ็ดวินแลนด์ ความคิดสร้างสรรค์คือการหยุดความโง่เขลาอย่างกระทันหัน มายาแองเจลู คุณไม่สามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์จนหมดไปได้ยิ่งคุณใช้มากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น มหาตมะคานธี จงเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณอยากเห็นในโลก เหล่าจื้อเตาเต๋อจริง เมื่อฉันละทิ้งตัวตนของฉันฉันจะกลายเป็นสิ่งที่ฉันอาจจะเป็นได้ โรซาพาร์ค เมื่อจิตใจมั่นคงความกลัวก็จะลดลง เฮนรี่ฟอร์ด ไม่ว่าคุณจะคิดว่าคุณทำได้ หรือทำไม่ได้คุณก็คิดถูก กลอเรียสไตเนม การฝันคือรูปแบบหนึ่งของการวางแผน คริสโตเฟอร์รีฟ เมื่อคุณเลือกที่จะมีความหวังทุกอย่างก็เป็นไปได้ เคทวินสเลต ชีวิตสั้นและมีไว้เพื่อใช้ชีวิต มหาตมะคานธี ใช้ชีวิตราวกับว่าคุณจะตายในวันพรุ่งนี้ เรียนรู้ราวกับว่าคุณจะมีชีวิตอยู่ตลอดไป อลิส วอลเกอร์ วิธีที่คนทั่วไปมักสละอำนาจคือการคิดว่าตนเองไม่มีอำนาจ เหล่าจื้อเต๋าเต๋อจริง การกระทำที่ยิ่งใหญ่ประกอบด้วยการกระทำเล็กๆ น้อยๆ อมีเลีย แอร์ฮาร์ต สิ่งที่ยากที่สุดคือการตัดสินใจลงมือทำ ส่วนที่เหลือคือความภาคเพียร เอเลน เดเจเนริส บางครั้งคุณไม่สามารถมองเห็นตัวเองได้อย่างชัดเจนจนกว่าคุณจะมองเห็นตัวเองผ่านสายตาของคนอื่น วอลต์ ดิสนีย์ ความฝันของเราทั้งหมดสามารถเป็นจริงได้หากเรามีความกล้าที่จะไขว่คว้ามัน